ใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับทางช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับ รับซื้อให้แล้วนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถนะครับเข้าไปติดตามได้ใน Facebook นะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับ แล้วก็สวัสดีนะเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทย Fc นะครับ วันเอาก็จะทำคลิปง่ายๆสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ได้ดูแล้วก็ฟังเผื่อที่จะได้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญ5 บาทแบบนี้นะครับ ก็หลายๆท่านก็คิดว่าเป็นเหรียญที่แปลกตานะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเหรียญแปลกตานะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ถูกผลิตไม่เท่าไหร่เองนะครับผมก็จำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่หลักล้านเหรียญนะครับ ในวงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับเพื่อนๆดู เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับเผื่อหลายๆท่านเนี่ยไม่เข้าใจนะเพราะว่ามันก็จะมีเหรียญชนิดราคา 5 บาท 10 บาทด้วยกันนะครับ แล้วก็ 1 บาท ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นพระบรมรูปนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับที่มีราคาเล่นกันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะครับใครที่มีก็ส่งเข้ามาขายได้ใน Facebook นะครับ ส่งภาพเข้ามา ซึ่ง Facebook เราเนี่ยก็เพื่อนๆดูที่ปกรูปนะครับปกรูป Facebook ก็จะมี LINE แอดนะครับของเราอยู่ด้วย แล้วก็เพื่อนๆสามารถส่งข้อความมาทาง Facebook ได้เลย นี่ก็จะเป็นเหรียญที่มีขอบเฟืองเรียงตัวกันสวยงามเลยนะครับ เหรียญนิคิวโปเกิลโปเกิลนิคิวนะครับ แล้วก็ผสมกับทองแดง สภาพก็ยังถือว่าสวยอยู่เลยสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังเนี่ยเป็นพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะมีเหรียญนี้และหลายๆท่านก็อาจจะไม่มีนะครับ ปีพ.ศ. 2539 ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับแต่มีราคาพุ่งสูงถึง 6,500 บาทนะครับ สังเกตยังไงนะครับ สังเกตตรงที่ถ้าเพื่อนๆหมุนเหรียญมานะครับ แล้วพบว่าเหรียญนะครับ หัวกับก้อยนะครับ ยังตรงกันอยู่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญปกติของเหรียญวาระนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆหมุนเหรียญแล้วพบว่านะครับ หัวกับก้อยนะผ่านไปคนละทาง เหรียญมีราคาทันทีนะครับผม ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ จากทางช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับ ซึ่งก็จะมาอัปเดตสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ได้พอเข้าใจนะครับว่าเหรียญนี้มีราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขารับซื้อกันแบบไหนนั่นเอง ถ้าใครมีนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ 6,500 บาท ถ้าต้องการจะขายนะครับ ส่งภาพเข้ามาที่ช่องนะครับ Facebook เบนซ์เหรียญไทย แล้วก็รายละเอียดอยู่ที่หน้าช่องนะครับ จะส่งเข้ามาทางไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดนะครับ หรือถ้าใครมีนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวทางช่องเบนซ์เหรียญไทย FC นะครับ จะทำการติดต่อไปให้เองในวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ